สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจสุพัฒน์แชร์นะครับ วันช่วงนี้นะครับหยุดยาวนะครับผมได้ดูซีรีส์เรื่องสงครามส่งด่วนนะครับซึ่งถ่ายทอดเรื่องราวบางส่วนนะครับของคุณคมสันลีนะฮะเจ้าของบริษัท Flash Express นะฮะ โดยในหนังนะครับก็เปลี่ยนเป็น Thunder Express แทนนะฮะก็เลยอยากที่จะนำเรื่องหนึ่งนะครับที่หลายคนอาจจะมองข้ามนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับเป็นตัวแปรที่สำคัญในการสร้างความแตกต่างระหว่างองค์กรทั่วไปกับองค์กรที่เติบโตนะฮะสิ่งนั้นก็คือแรงขับภายในองค์กรนะครับหรือ Internal Drive นะครับ หลายคนนะครับอาจจะสงสัยว่าแรงขับภายในคืออะไร แรงขับภายในนะครับคือพลังจากใจนะครับที่ผลักดันให้ในให้คนในองค์กรนะฮะอยากที่จะทำงานให้ดีขึ้น อยากที่จะพัฒนานะครับอยากที่จะเห็นองค์กรเนี่ยประสบความสำเร็จ โดยไม่ต้องรอแรงผลักดันจากภายนอกนะครับเช่นคำสั่งเจ้านายหรือโบนัสนะครับ องค์กรที่มีแรงขับภายในที่ดีครับจะมีพนักงานนะครับที่มีความเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์แล้วก็พันธกิจขององค์กรนะฮะ รู้สึกว่างานของตัวเองนะครับมีคุณค่าแล้วก็มีส่วนร่วมกับเป้าหมายใหญ่ พร้อมที่จะเรียนรู้นะครับแก้ปัญหา แล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันนะครับไม่ใช่แค่หน้าที่ แล้วแรงขับภายในนะครับสร้างมูลค่าเพิ่มได้อย่างไร อันดับแรกเลยนะครับมันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะครับเพราะคนที่มีแรงขับจากภายในนะครับจะทำงานได้ดีขึ้นโดยไม่ต้องสั่งนะฮะ ข้อที่สองนะครับช่วยลดต้นทุนนะฮะ ลดความผิดพลาดนะครับลดอัตราการลาออกแล้วก็ลดการใช้แรงจูงใจจากภายนอกที่สิ้นเปลืองนะฮะ ข้อที่สามนะครับช่วยเพิ่มนวัตกรรมนะครับเพราะพนักงานเนี่ยจะมีความกล้าคิดกล้าลองแล้วก็เสนอไอเดียใหม่ๆนะฮะ แล้วก็ข้อที่สี่นะครับก็คือการสร้างแบรนด์จากภายใน เพราะว่าพนักงานขององค์กรนะฮะเป็น brand ambassador ที่ดีที่สุดในการติดต่อหรือสื่อสารกับลูกค้า พูดง่ายๆนะครับแรงขับภายในอะครับคือเชื้อเพลิงล่องหนนะฮะที่ทำให้องค์กรเนี่ยสามารถที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้เร็วกว่าแล้วก็ไกลกว่า และองค์กรนะครับจะสามารถสร้างแรงขับจากภายในได้อย่างไร ข้อแรกนะครับเราจะต้องมีผู้นำที่ชัดเจนในเป้าหมายนะครับแล้วก็สื่อสารอย่างจริงใจซึ่งในซีรีส์สงครามส่งด่วนนี้ฮะคุณจะได้เห็นสิ่งนี้ชัดเจนเลย ข้อที่สองนะครับก็คือให้พนักงานนะครับมีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางขององค์กรนะฮะเขาจะรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมนะฮะ แล้วข้อที่สามนะครับเราต้องยอมรับความหลากหลายแล้วก็เปิดพื้นที่นะครับให้คนได้แสดงความสามารถ แล้วก็อย่าลืมนะครับเฉลิมความสำเร็จเล็กๆนะครับเป็นระยะเพื่อที่จะเสริมแรงบวกให้กับองค์กร องค์กรที่มีแรงขับจากภายในอะครับ จะไม่หยุดอยู่แค่การอยู่รอดในธุรกิจนะฮะ แต่เขาจะสร้างคุณค่าและก็การเติบโตไปเรื่อยๆ ลองไปดูหนังเรื่องนี้นะครับ แล้วกลับไปดูองค์กรของคุณนะครับว่าวันนี้นะฮะองค์กรของคุณเนี่ยถูกขับเคลื่อนด้วยแรงขับจากภายในแล้วหรือยัง ก็หวังว่าคุณจะได้รับประโยชน์นะครับ แล้วก็ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจสุพัฒน์แชร์ เพื่อจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆอย่างนี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ